เราจะไป test รถ FortunerLegender สองจุดแปด คันนี้นะฮะ เป็นตัว Sigma โฟร์ เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะตัวท็อปสุดของเขานะครับ คันนี้แต่งมาแบบหล่อๆ เท่ๆ เลยนะครับ ล้อ Vage นะฮะ ไซส์ ยี่สิบ นะฮะ ยางโตโยไทยนะฮะ ชุดแต่ง sub tank โช้ค Profender นะฮะ เดินท่อใหม่ทั้งเส้นนะฮะ ออฟเซ็ตจัดทรงมาแบบหล่อๆ เลยครับ นี่โหลดลงมาประมาณ สอง นิ้วนะฮะ แต่งเขาเนี่ยร่วม สามแสน บาทเลยครับ ไป test ได้กัน ค่อนข้างหรูหรานะฮะ เบาะ เบาะดำตัดขาวและแผงประตูสีขาว เบาะเนี่ยเป็นสีดำแต่งเป็นหัวเกียร์ จี อาร์ นะ เป็น Kevlar แท้นะฮะ นี่ตัวท็อปบรรยากาศจะประมาณนี้นะ กล้อง สามร้อยหกสิบ มีเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัย เครื่องเสียง เจ บี แอล นะฮะ ตัวนี้ สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะ เครื่องยนต์ สองพันแปด มี Cruise Control ระบบความ ปลอดภัยเนี่ย ผมบอกเลยว่าจัดมาเต็มมากเลยนะสำหรับตัวท็อปเนี่ย เดี๋ยวเราไป test กันกับว่ากับช่วงล่างเดิมกับช่วงล่างที่เซ็ตจัดทรงมาอย่างนี้นะฮะ โหลดลงประมาณ สอง นิ้ว นี่นะ ขณะที่เราออกตัวมาแล้วเนี่ยนะ กล้องยังมองเห็นด้านข้าง นี่เราสามารถเลือก แบบเห็นซ้ายขวานะฮะ นี่ นี่หมุนนี้เด่นด้านเฉพาะด้านหลัง นี่เฉพาะด้านข้างนะนี่ แต่ผมมองอย่างนี้โอเคกว่า กล้องเขาชัดมากนะฮะ นี่ในขณะที่เราเลี้ยวนะฮะ ความปลอดภัยนี่มาเต็มเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะ อารมณ์แบบท่อเนี่ยมาเลยนะ เรียกมาเลยนะฮะ ตัวนี้ มีมีโหมดให้เลือกนะ โหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport นะฮะ เดี๋ยวเราลองขับในโหมด Normal แล้วกัน อ่ะ ไปแบบไปแบบกลางๆนะ คือท่อเนี่ยเป็นท่อสเตนเลสนะฮะ เดินทั้งเส้นนะฮะ feeling แรกเนี่ยผมบอกเลยยางโตโย่เนี่ยเป็นยาง ที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่นนะขนาดนี้นะ และเป็นยางที่คุณภาพดี ส่วนล้อเนี่ยล้อ Vage เนี่ย เป็นล้อที่แบบได้รับความนิยมมากในเมืองไทยนะ แล้วก็ เป็นล้อที่เบา เป็นล้อ performing นะฮะ ที่เสียฟางนี่การันตีมาเลยนะครับว่าคุณภาพเนี่ยล้นเปรียบเลยนะฮะ เหนียวแน่นอนนะฮะ และเบา เป็นล้อที่ดีไซน์ออกมาแต่ละชุดเนี่ย คือเร้ายั่วยวนแน่นอน ขับแล้วมันหนึบขึ้นเยอะ มันไม่โคลงมันไม่ยวบ แต่เดี๋ยวเราลอง test ในระยะที่ ทำความเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมจะลองใส่โหมดสปอร์ต มี A-Stop ด้วย นี่ แต่เดี๋ยวผมไม่ค่อยชอบนะโหมดนี้ฮะ ผมจะปิด วันนี้มีเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยเนี่ย รับ เร่งรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ตรงนี้ เบาเสียงเร่งเสียงตรงนี้นะฮะ มีโหมดการขับขี่ มี Cruise Control Apple CarPlay จะ sync กับบลูทูธจุกอะไรได้หมดนะฮะ ไฟในรถนี่เป็นไฟ แอล อี ดี นะตัวนี้ทำมาค่อนข้างหรูหรา ข้างๆสไลด์มานี่ก็มีไฟด้วยนะฮะ นี่ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะฮะ ผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงแบบมาแบบแน่นๆเลยตัวนี้เวลาเราขับกลางคืนไม่มีใครมาตบไฟใส่เราเนี่ยก็จะมีตัวตัดแสงแบบออโต้นะฮะอยู่ใน Camry ด้วยเช่นกัน คือรถคันนี้นะผมบอกเลยว่า ตัวนี้ ลายไม้ตรงนี้ ตัดกับพวงมาลัยนี่ ดูแบบดูแบบกึ่งแนวสปอร์ตเลยนะฮะสายซิ่งเนี่ยผมชอบรถแต่งนะคันนี้นะ แต่งไม่เว่นเวอร์นะฮะแต่งมาแบบได้ลงตัวมากๆคือเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมีฐานะเลยฮะ แต่งรถมาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆเลย แล้วใช้ของดีหมดนะฮะบันไดข้างก็สไลด์ไฟฟ้า ชุดช่วงล่างเนี่ยจัดมาเต็มเลย เครื่องยนต์เนี่ยของโตต้าเนี่ย คือกระชากดีอยู่แล้วแรงบิด ดีผมว่าสมส่วนนะไม่ ไม่ได้แรงมากจนเกินไปไม่ได้อืด แต่การขับขี่เนี่ย คือหนึ่งรถ Fortuner เนี่ยเป็นรถที่อึดทนอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ใช้ Toyota หรือใช้รถรุ่น Toyota ทุกรุ่นนะความจุกจิกเนี่ยน้อยมากแทบจะไม่เจอ ปัญหาที่มากวนใจเลยถ้าคุณ maintenance ดีนี่เครื่องยนต์นี่ขับกันลืมไปเลยฮะ ช่วงล่างเนี่ยต้อง service กันอีกทีนึง ต้องมีแสนปลายๆสองแสนอะหรือถ้าคุณใช้ขับ ในถนนที่มันมันไม่สมบุกสมบันมากเกินไปเนี่ยใช้กันยาวๆเลยฮะในแบรนด์ของ Toyota Fortuner นะผมบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทย ถ้าในรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะ คือเป็นรถที่ได้รับความนิยมและเป็นรถที่ขายดีมากๆแล้วราคาแข็ง ราคาเนี่ยแทบจะไม่ร่วงเลยลงนิดหน่อยฮะผมขับอยู่ด้วยความเร็วหกสิบผมก็รู้สึกว่ามันมันหนึบนะหนึบแล้วก็ ขับแล้วก็ชับรู้สึกมั่นใจ กับ เจ้าของเดิมที่จัดทรงที่แต่งมาประมาณนี้นะด้วยช่วงล่างใส่ชุด Profender นะฮะ sub tank ค้ำโช้ค คือจัดเต็มมาเลยฮะช่วงล่างมาเต็มมาก ยางก็ ถ้าคนที่ชอบความนิ่มนะผมอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันจะรู้สึก เด้งนิดนึง เพราะว่ามันเป็นยาง ลายดอกตัวหนอนแต่มันไม่ได้อารมณ์ที่แบบเด้งหน้าแต่เรื่องเสียงเนี่ยผมว่าโอเคเงียบ ไม่ดังนะ เพราะด้วยคุณภาพยางที่ เกรดค่อนข้างดีตัวนี้เขามี wireless charger มาให้ด้วยฮะ ชาร์จแบบไร้สายเลยนี่ ไม่ต้องเสียบปลั๊ก นี่เสร็จแล้วนะฮะ เป็น ออปชันหนึ่งที่อยู่ในตัวท็อปของ Fortuner นะฮะถอดเข้าไปนี่แตะเร่งไปนิดเดียวนี่รู้สึกเอาเรื่องเลยฮะกระชากเลยฮะ โอ้โห โอ้โห เร้าใจแน่นอน คันนี้แต่ผมขอ test เป็นแค่ออเดิร์ฟแล้วกันนะครับ เพราะว่า คือรถเนี่ยเรา ซื้อมาขายไม่ได้ขับ เอามาขับลุยอะไรขนาดนั้น test เอา feeling แล้วกันว่ารถคันนี้จากรถเดิมๆกับรถที่ set up ช่วงล่างมา โดยใช้ของคุณภาพทั้งหมดเลย ตัวเนี้ยเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะฮะ รถคันนี้เรา set up ช่วงล่างมาได้อย่างเหมาะสมลงตัวมากๆเลยนะฮะ พวงมาลัย multifunction เนี่ยตรงนี้ก็คือครบครันนะฮะ ท่านสามารถ ใช้งานตรงพวงมาลัยได้หมดเลย หรือหรือในกรณีที่เราอยากจะใช้เป็นตัวเกียร์ four นะฮะ แค่บิดมาตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ four high นะฮะ four low นะแค่เราปรับตรงนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ได้เลยฮะ ในขณะที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย รู้สึกว่าความเร็วประมาณ สี่สิบ ไม่เกิน หกสิบ เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยฮะ นี่เข้าเป็นเกียร์ four wheel แล้วฮะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วฮะ ไม่เหมือน Fortuner รุ่นก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ในในในโฉมหน้าแชมป์เนี่ย เกียร์จะเป็นเกียร์เล็กๆอยู่ตรงเนี้ยที่เราต้องเอาคอยเข้าอยู่ ซึ่งตรงนี้ใช้งานค่อนข้างสะดวกเลยฮะ ฝนตกถนนลื่น ถนนลาดชัน หรือต้องการจะขึ้นเขา ทางขรุขระอะไรเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ แต่ถ้าถนนอย่างเงี้ย ถนนที่เราขับอยู่ในชีวิตประจำวันขับในเมือง หรือเราจะใช้ตัว ตัวขับสองธรรมดาก็พอแล้วฮะ เพื่อเป็นการ save พลังงานนะฮะ ส่วนข้อเสียใน สำหรับผมนะ ถ้าเป็นเทียบรุ่น พี พี วี ด้วยกันอย่าง Everest ที่เป็นรถของค่าย Ford ที่เขาขายดีอยู่ในขนาดนี้นะฮะ คือตัวท็อปเขาเนี่ย เขามีหลังคาแก้ว ซึ่งเปิดได้ทั้งบานเลย ในขณะที่เราเราไม่ชอบ ที่จะเปิดเราก็ปิดได้ แต่จริงๆแล้ว Fortuner น่าจะมีมานะ ส่วนตัวผมมองว่า คือด้วยรถราคาขนาดนี้ น่าจะมีมาให้นะ ซึ่งผมมองว่าอย่างค่าย Ford เนี่ยเขากล้าลงทุนนะ เขากล้าให้ลูกค้า แต่ Toyota ไม่ให้มา อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบนะฮะ ส่วนเรื่องเกียร์เนี่ย ถ้าเป็น Ford Everest เขาให้เกียร์มาถึง สิบ speed เลยนะฮะ ส่วน Fortuner ให้มาแค่ หก ก็ ค่อนข้างต่างกันเยอะด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ย อย่างตัวเนี้ยตัวเลน Blind Spot Fortuner นี่ก็ไม่ให้มา แต่ Everest มี หลาย ๆ อย่างนะฮะ ที่เทคโนโลยีเรื่องความปลอดภัยที่ยังยังไม่ยังกักไว้อยู่นะฮะ อย่างอื่นโดยรวมผมว่าถ้าเรื่องความไม่จุกจิกความอึดความทนเนี่ย ก็ต้องยกให้ Fortuner เขา ก็ลองตัดสินใจดูนะ แต่โดยส่วนตัวถ้า ถ้าเอาราคา ขายต่อดีนะ ราคาแข็งไม่จุกจิกนะ Fortuner ตอบโจทย์แน่นอนฮะ ครับแล้วหลัง จากที่เราได้ไป test drive ทดลองขับมานะ ผมบอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างหนึบแล้วก็ firm แล้วขับเนี่ยรู้สึกมั่นใจกว่ารถเดิมๆนะที่ที่ไม่ได้ set up ช่วงล่างมานะ